สวัสดีครับหน่อยชัยยันซาวด์ครับมื้อนี้ พามาเบิ่ง ทอดไก่แบบบ้านๆครับ กินแบบบ้านๆก่อนสิไปทำงาน มาเบิ่งครับพี่น้องว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใด เบิ่งครับแบบบ้านๆเลยครับกองฟืนกองไฟ ใส่แต่อย่างดี เฮ็ดไก่ทอดแบบบ้านๆ ถ้าเบิ่งหน้าตาครับ ไฟจะแรงเกินไปบ่นี่พี่น้อง ทอดกับฟืนแบบสูตรสมัยโบราณ บางคนก็สิบ่เคยเฮ็ดดอกทุกมื้อนี้ใช้แก๊ส เตาแก๊สผมก็มีอยู่แต่ว่าผมบ่ผมบ่ใช้นะ มีแต่ให้ลูกทอดไข่ เตาแก๊ส ของปอ ตอ ทอ แต่ว่ามื้อนี้มามาเฮ็ดแปลกๆเฮ็ดไก่ทอดแบบบ้านๆ ไฟออกจักหน่อยก่อนครับ การ การที่ทอดกับฟืนนี่ต้องระวังไฟอย่างเดียว เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งว่าหน้าตาสิออกมาแบบใด เบิ่งนำกันลุ้นนำกัน มันสิออกแบบไหม้หรือสิออกแบบเหลือง เครื่องปรุงก็บ่มีหยัง มีแต่เกลือ กับเครื่องปรุงรสแหน่นิดหน่อย เบิ่งครับ มื้อนี้ถ่ายแต่เตาเตาไฟอย่างเดียวละ มันเป็นแบบสูตรโบราณครับ ผมขอ ลุ้นเบิ่งจักหน่อยก่อนไหม้บ่คือจั่งใดครับ เพราะว่าใส่แป้ง จักหน่อยอยู่ อาจจะสีสันเป็นแบบใดมาลุ้นนำกัน ท่านใดที่เคยทอดไก่แบบโบราณ เขามาคอมเมนต์แนะนำนำเลยเด้อครับ คลิปของผมส่วนมากจะใช้เป็นภาษาถิ่นมากกว่าบ่บ่ใช้เป็นภาษากลาง เว้าเป็นภาษาถิ่นเพื่ออนุรักษ์ วัฒนธรรมเจ้าของ ท่านใดมีวิธีที่ทอด แบบมาตรฐานอร่อย ก็แนะนำนำเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ทอดแบบแปลกๆ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง กำลังน่าจะเหลืองอร่าม ระวังแต่ไฟอย่างเดียว น่าจะบ่เกิน อีกสิบนาที น่าจะสุกครับ เบิ่งไฟครับแดง ขนาดเลย นี่ล่ะการ ทำกินแบบบ้านๆ ทรัพยากรที่เรามีมันก็มากมายเหลือเกิน คืออย่างพวกฟืนพวกหยังจั่งซี้นะครับเห็นบ่ครับ กิ่งไม้กิ่งหยังอะเราสามารถเอามาใช้ได้เราบ่จำเป็นต้อง มาใช้พวก ก๊าซพวกหยังพวกแก๊ส ที่ต้องเอามา ให้มันเปลืองนะครับ ของผมจะเน้น ความพอเพียงมากกว่า ประหยัดเงินในกระเป๋าพร้อม พวกแก๊สพวกหยังก็ไว้เพิ่นใช้พวกเพื่อประกอบการ กับคนเมืองเขา เพราะผม อยู่บ้านบ้านมันก็ จะง่ายกว่า นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ก็เหลืองอยู่ครับน่าทอดแบบบ้านๆนี่นี่ บ่ได้มีสูตรมีหยังครับ เพราะว่าทอดกินบ่อย เบิ่งครับพี่น้อง เหลืองอยู่ตัวล่ะ แต่ว่าติดครับ ติดแหน่เล็กน้อยก็บ่เป็นหยัง เหลืองอยู่ครับพี่น้อง ท่านใดมีวิธีทอดแบบ อร่อยอร่อยที่แบบเป็นธรรมชาติก็ แนะนำทางคอมเมนต์คอมเมนต์มาแนะนำนำเนี่ยครับ เบิ่งครับพี่น้องเหลืองอยู่ เรียกว่ามันสิบ่เหลือง การทอด แบบเตาฟืนมันเป็นแบบ ตั้งแต่สมัยร้อยกว่าปีพู้นนะครับ แต่ว่าต้องระวังไฟอย่างเดียว เบิ่งครับพี่น้อง น่าจะหน้าตาน่าจะออกมาดี นี่ล่ะวิธีทำกินแบบบ้านๆบ่มีหยังมากมาย เขาเอาเอาฟืนแถวนี้แหละครับ นี่ฟืน เขาเรียกว่าเตาฟืน เตาแก๊สก็มีอยู่แต่ว่าบ่ใช้เพราะว่าเราบ่ได้รีบร้อนอิหยังมากมาย แต่ว่ามีกลิ่นแล้วครับพี่น้องก็ถือว่ามันหอม ว่า ที่เป็นอาหารเช้า ก่อนที่ไปทำงานตัวนี้ล่ะเป็นอาหารเช้า เราสิไป เฮ็ดแบบคนในเมืองบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าบ่มีพวกฟืนพวกหยังที่มา มาก่อไฟ อย่างสูงก็เป็นถ่านนะครับนั่นถ่าน เป็นถ่าน ถ้าใช้ถ่านนั่น ใช้ถ่านมันก็บ่มีควันนะ ถ่าน แต่ว่าของผมมันถ่านก็ไว้ใช้ย่างใช้หยังจั่งซั้นนะ ครับหน้าตาเริ่ม มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว แต่ว่า ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ ในการทอดเพราะว่าต้องระวังไฟเพราะว่ามันบ่คือแก๊ส ถ้าเป็นพวกแก๊สนั่นเราสิควบคุมมันได้นะ แต่ว่าเรามีทรัพยากรอยู่มีพวกวัตถุดิบพวกอั่น ฟืนพวกไม้อยู่เราก็จักสิไปทอดมันเปลืองเฮ็ดหยัง เพื่อ ช่วยประเทศ ให้ประหยัด หรือ ให้คนที่เขา ที่มีความจำเป็นกว่าเรา มาใช้ เบิ่งครับพี่น้อง ผมซูมให้เบิ่ง น่าจะ น่าจะเหลืองอยู่ครับ เพราะว่าใส่ใส่แป้งลงไปจักหน่อย แป้งทอด ท่านใด ที่เข้ามารับชมแล้วก็ คอมเมนต์ให้นำแหน่ ว่าทอด วิธีทอดเพื่อมันดีกว่านี้นะ เพราะผมก็ทอดแบบบ้านๆถ้าก็กินแบบบ้านๆกินกับข้าวเหนียวครับ บางทีก็กินกับข้าวเจ้า เบิ่งหน้าตาครับ ใส่ฟืนเข้าไปอีกครับเพราะว่าใกล้จะ ใกล้จะสุกแล้วเร่งไฟแรงบ่ได้เดี๋ยวไหม้ กินแบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ นี่ล่ะคุณภาพชีวิตของคนชนบท กินพอกินพออยู่ได้ เบิ่งครับพี่น้อง หน้าตา โอ้เหลืองงามอยู่ครับพี่น้อง จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกจากไฟแล้ว เหลืองอร่ามงามแท้ น่ากินมาก เบิ่งครับ ต้องรักษาระดับไฟดีๆรักษาระดับไฟบ่ได้ก็ไหม้ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องสีสันก็โอเคอยู่เด้ครับ น่ากิน ปึ้งแต่ว่าการทอดต้องเน้นน้ำมันใหม่นำ ถ้าน้ำมันบ่ใหม่มันก็ เฮ็ดให้ส่วนที่ มันจะเฮ็ดให้ พวกเนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราเอามาทอดมันก็จะไหม้นะครับเบิ่งครับพี่น้อง นี่ทอดแบบบ้านๆอีหลีเด้อครับนี่นี่พื้นดินนี่ครับกองฟืน บ่ทอดแก๊ส เน้นแบบบ้านๆ นี่ครับพี่น้อง ก็เหลืองอยู่ ถือว่าน่ากินอยู่ครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เด้อครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ